ผลหมีสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับทุกคนในอัปเดตนี้ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งครับก็เพิ่งอัปเดตเลยอันนี้คือผมยังไม่ได้เล่นเลยนะเดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดตไปคือคนต้องการแค่ไหนและสำหรับใครมองหาไก่ตันหรือว่าไอเทม map blox fruits นะครับเปลแสนดีช็อปตอบโจทย์แน่นอนแต่ก่อนอื่นที่เราจะแลกนะครับมาดูตำแหน่งมันก่อนว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนตอนนี้คือมันโหดขึ้นหรือเปล่าเหมือนจะอยู่ที่เดิมเลยนะครับตรงนี้อุ้ยเปลี่ยนโมเดลใหม่ก็ราคาเท่าเดิมนะครับมาคนแรกน้องคนนี้เลยละกันนะครับทุกคนผลพาวเฮ้ยโอ้โหเปิดคนแรกมาก็มีเลยอันนี้อะไรอ่ะ ruby diamond เหรอฮะพาวเฮ้ยคนนี้ไม่มีนี่ผล room เป็นไงผล room ผล love ผลสปะ เราจะไม่พิมพ์บอกนะครับว่าเราต้องการผลอะไรเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันแลกอะไรได้ในตอนนี้นะครับเปิดมาสองผลแรกกูเครียด ruby diamond ไอ้นี่มันหาง่ายหรือยังไงวะไอ้สี่ผลเพชรเนี่ยแล้วมาเจอผลเดียวกันน่ะอะดิไอ้ผลหมีเนี่ยมันมันมันคนมันมีเยอะนะเว้ยเอาจริงแล้วอะไอ้สี่ผลเพชรนี่มัน rare ไหมผมถามจริงเหอะมันมันมัน rare ไหมคือมัน rare เกินไปอย่างเงี้ยเหรอ combo ให้ผมมาอ่ะลองดิกดกดเล่นกดเล่นได้เฉยอ่ะทำไมอ่ะกดเล่นอ่ะอ่ะกดเล่นได้ด้วยอ่ะอ่ะดีอ่ะดี <laughs> ผลหมีนะครับกับผลพิษแล้วก็แมมมอสทั้งคู่เพื่ออะไรก็พี่อาเทดด้วยโอ้หัวผมจะพูดไว้ เฮ้ยแต่ผมได้ผลพิษมานะครับแทนผลพาวหนึ่งผลใครคุ้มอ่ะคนดูลองคอมเมนต์มาดิใครคุ้มอ่ะ